เอ้ยตื่นนอนนะ ตื่นนะ เอ้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง มาพบพ่อกับป้าชนะคือเก่า ยินดีต้อนรับป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อเข้าชูช่องป้าจ่อยคือเก่าพี่น้องไอ้โดยเนาะ ห่อนมาลูกเหือแตะเหือแตนว้าย วาสนา ไปเจอคอเนี่ย คอดีกว่า เอ้ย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  สิดุกบ่ อาปูไต อาปูไต อาปูไตปูไตเอ้ยอันยิ้มไปไปนะอันยิ้มแป้นแป้น อันยิ้มเป้เป้อันยิ้มชมชมเนอะอันยิ้ม ยิ้มชมว่ะอันยิ้มหวานยิ้มหวานอันยิ้มหวานดีกว่า อันยิ้มหวานหวานอันยิ้ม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  ให้ไปจอยบ่ให้ไปจอยบ่ยิ้ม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  ยิงแขวให้แม่เบิ่งยิงแขวให้แม่เบิ่งด้วยใช้แขวออกบ่ โอ้ยจังเลยโอ้ยจังเลย อยู่ห้องเบิ้ลมือก็ไล่ คำ คำแล้ว ออกข้างนอกแล้วออกไปเลาะดินแล้วปะ เจ๊บ่ ให้ไม่จ่อยเจ๊บ่ เฮ็ดยังอ่ะ เอ๊ะ ดึงยังส่ง ดึงเฮ็ดยัง ดึงของแม่ขาดเด้อ ของแม่จ่อยขาดเด้อ มาให้แม่จ่อยมาลูกมา มาแม่จ่อยขอมา ของแม่จ่อยเด้อเด้อ อย่าเฮ็ดของแม่จ่อยเด้อ ขอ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 นี่ขอนี่ขอนี่ขอนี่กว่า ขอนี่กว่า หมุนเลย มาแม่ขอขอมา ขอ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  ไปสิอมมาจ้ะ อืม อืมตึมสิปีนไปใส่เดี๋ยวนี้สิปีนไปใส่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็หัวปกเตียงอีกเนี่ยนะ อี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  แม่จ่อยบ่ให้โอม หายบ่หายบ่ หมอยอม จับมือไว้ จับมือไว้ จับไว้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  ไม่อมไม่อมไม่อม จับไว้จับไว้ แน่ สิอมฮอดผายผู้แคนแล้วแม่ตัดเอาให้เส้น เอ้ยขาดของแม่นะ ขาดของแม่จ่อยนะ ดึงได้ดึงเอาแท้นี่ บ่ เอ้ย ดึงกระลอกกระเดียแท้ อันนี้ บ่ คนนี้น้อยนี่นะ มาให้แม่จ่อยมา เฮ็ดอเสาะแท้เฮ็ดอเสาะแท้อันนี้เอ้ยเสือจนเปียกเหือออกบ่ลูก เหือออกบ่ หืม นอนบ่ อยากนอนบ่ ง่วงฮะง่วงฮะ อีหล่าสิไปไสนะ หืม มายิ้มมายิ้มให้แน่ยิ้มให้แน่ยิ้มให้แน่ ตะน้อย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  อย่าขึ้นไปเด้อตกเด้อหัวเตียงเด้อ ตกเด้อ ไอทิศเห็นยัง เปิดประตูตึ้มไปตึ้มมาไอทิศ หืม อ่ะอย่าเอาตัวนี้เอา ฮะ เอาเลย เอาเลยแม่ อืมอืม นอนชูงแน่นอนหมอนชูงแน่ นอนหมอนชูงแท้คนน้อยๆนี่ฮะ อืมอืม แซ่บบ่ แซ่บบ่ บ่ แซ่บบ่ เอ้ยอมคักอมแน่แท้ ยิ้มบ่อันยิ้มยิ้มเอ๊ะตาไม่ใช่อันยิ้ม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 เอ้ย ตาหายเบิดอันนี้อันยิ้ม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 อันยิ้มอีกเยอะยิ้มอีกเยอะยิ้มให้ปลาลุงมึงไงยิ้มให้ปลาลุงไง ฮะ อืมยิ้มตาก็บ่เห็นอันนี้ว้า บ่ ยิ้มตาหายปิ๊บอันนี้ บ่ดอก มา มาเลย อันยิ้มให้เบิ่งดีกว่า อันยิ้มเป็นๆในเบิ่งดีกว่าอันยิ้มให้เบิ่งนะยิ้มให้เบิ่งนะอันยิ้มให้เบิ่งนะ ยิ้มยังมาหลับตาดิ ลูกคอยเบียนไปแล้วนี่ ยิ้มหน้าหูรับตาดิว้า ยิ้มอีกด้วยยิ้มอีกด้วย ยิ้มอีกด้วยยิ้มอีกด้วยยิ้มอีกด้วยยิ้มยิ้มยิ้มชมชมชม สมเนี่ย ยิ้มชมชม หืม หืม เห็นยังนะ ผมจิกดุดแหละ ผม ยา ฮัลโหลจุ้ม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 ผมจิกก็รุดแล้วผมจิกก็ได้ ใช่อันหนึ่งนะเมื่อกี้นี่นะอัน เอ้ยยิ้มให้กะขี้ได้เด้ ยิ้มบ่เห็นฮอดตาอันนี้ บอกว่า ว่า ยิ้มดื้อแค่ลูกอันนี้ บ่ ฮะ เบิ่งชงก็ได้ อีบชงก็ได้ อืม ทั้งยิ้มทั้งเห็ดปากจูอันนี้บ่ เบิ่งแม่ดึงขึ้นมาอีก มันก็บ่ได้แน่นดอกพี่น้องก็ดมรวมเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ แม่เอ้ยบ่ห้องแม่จ่อยบ่ สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่าอันนี้สุดสร้างวะสุดสร้างวะนี่นั่นอย่าดึงก็ลุกเนี่ยโบมันจนรุดแล้วนี่ โบมันรุดแล้วนั่นนะ ลุกขึ้นลุกละ ลุกขึ้น เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเบิ่ง ขี้แห่หนีบขี้ช่อยแม่นะเบิ่ง เห็นยังนะ อุ้ย นอนเราทำไมมันยับเส้นนี้เนี่ย หืม อ่ะยิ้ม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  <laughs> อ้ายยิ้มกะ ดึกแท้นี่ วะ เฮ้ย ไป ยิ้มดึกแท้ ไปดึงเชือกอะไรอันนี้ออกแล้วบัดในกระตุ้นนะบัด เฮ้ยระวังมันกัดมือเด้อ ระวังมันกัดมือลูกเด้อ กัดมือนะกัดมือหน่อยนะฮะ มันสิกัดมือหน่อยลูกนะเอ้า มาซะนะ อุ้ยอุ้ยมันยังนะ ยังนะ หืม ว้ายมันสิกัดมือเพิ่นเอ้า ดะ ดะ ลูกตาบุญตาน้อยยิ้มจะบ่เห็นตาลูกอ่ะ เอ้ย ว่า เฮ้ย อืม อยู่บนนอนน่ะดิ้นพี่น้องไอ้เนาะกิ้งเกือกไปกิ้งเกือกมานี่แหละ ข้าวไปนอกมีแต่ให้ เขามาข้างนอกยิ้มแต่ฮิปแต่ตึบอันนี้ยิ้มแต่ฮิปบ่เห็นหัวตาอันนี้ มาเด้อ หืม อยากดุกบ่ อยากดุกบ่ อืบ เบิ่งคือพันกัน เฮ้ย จกตามเด้อ กัดเด้อ จกปากบ่นะ มันสิกัดเจ้าแหละเอ้า หืม ฮะ ไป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 ใช่น่ะ ไปใช่ดอก ชวนไปใช่นี่ชวนไปใช่อันนี้ คนเฒ่าน้อยวะนี่คนเฒ่าน้อยวะใส่ชุดนี่ลายมาอ้อยอยู่นี่ ตบมือนะตบมือนะ เอ๊หานอนอีกบ่ ยังหานอนอยู่บ่ หืม เบิ่งหาแม่เบิ่งให้คันหูบ่ หืม หืม นอนนะบ่เอ่ยนะ หูแท้ หืม หูแท้ อ่ะ เฮ้ยดึงมายังนะ มันสิล่นได้ค่ะล่ะ มาดึงนุมาดึง มาดึงมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่อัดไว้อัดไว้เดี๋ยวแมวจะเข้ามา แมว แมว บ่ย่านบ่ แมว มันสิมากัดคนหน่อยนี่มันสิมากัด ไปใช้ดอก ฮะ ชวนไปใช้เดี๋ยวนี้ บ่ หืม หัวปอกแล้วลูกหัวปอกแล้วฮะนั่งดีๆนั่งดีๆหัวปอกแล้วฮะ ป๊อกโอ้ยเจ็บเด้วลูกไม่จ่อยนี่ ป๊อกนี่ก็เจ็บเด้วลูกไม่จ่อยนี่ ไปใช้ลูกไปใช้ ฮะ เฮ้ยเต้นเอ้ยเอาเต้นเอ้ยเอาเต้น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 เอานั่งเต้นนั่งเต้น เอ้ยเต้นจักแม่ได้นี่เต้นจักเต้นจักเต้นจักแม่ได้นี่ นั่งแดมเนี่ยนั่งแดมมาเนี่ย ใช่ป่าป่านะ มา ป่าป่าไปบึ้นบึ้นบ่ ปิ๊ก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 บ่แม่นบ่ ปิ๊ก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 บ่ พอบุญเอาเห็ดสิบ่ มาดูอ่ะอีหล่าได้อยากไปบ่ดูบ่ ปิ๊ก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  โอ้คือบุญฉันมาลูกบ่ พอบุญขับรถบุญบุญฉันมาลูกบ่อยากไปน้ำพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เนาะพอบุญออกไปแต่เฮือนแต่ละมืออยากไปน้ำซุมือ โอ้บเก็บเลยลูกเด้อเบิ่ง ใช่ หนังยางเบิ่ง แล้วดูเสียเข้าปากฮะ เอ๊ะเสียงยังลูกเสียงยัง เสียงไอทิดเปิดประตูบ่ ไอทิดเปิดประตูแห้งตั้มมาลูกบ่ กิ่งไปใส่กระลับกิ่งไปใส่กระลับเลยพี่น้องเลยฉันอยู่ห้องเนาะ ตุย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  ปิ๊ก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  ปิ๊ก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  จุย จุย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 โอ้ยช้างเลยโอ้ยช้างเลยช้างเลยนี่ คนอีหยังให้มาจ่อยรักได้ขนาดนี้เนี่ยฮะหืมหืม มาดู ละ เฮียงนะ เฮ้ย อีหยังดุนะ อีหยัง หืม นอนบ่นะ เอ้หูแท้เฮยนะ วะ กิ่งไม่ใช่ก็อยากรับกิ่งไม่ใช่ก็อยากรับเพิ่มอยู่หอ ตกนะฮะลูก หัวปกทุจ้า ทุจ้าป้าลุงอ่ะถูนะแม่ถูนะแม่อ่ะถูอยู่ฮะถูอยู่ฮะ อ่ะถูจ้า อ่ะตัวมือก็ได้ตัวมือก็ได้ งอกเลย หัวปกแล้วลูกหัวปกเลยฮะ เอาตัวมันมีพุ่นแม่มนะเอาตัวมันยังหันเบิดหาตัวนั้นเบิดแล้ว พุ่น ตัวนั้นแม่ชงไม่นะ อยากบ่ ลูกอยากบ่ ลูกอยากแม่มบ่ เอาด้วย เอาตัวนี้ ปะตัวนี้ กินลูกกิน นี่ กินดูกินดู กินดีๆกินดีๆ จับเอาเองไงจับเอาเอง ฮาน อ่ะลูกจับเองอ่ะ นอนลงไหน ฉันมีหลายสิกินนี่แหละก็นอนลงก่อน นอนลงก่อนลูก มึงไหนมันเฮียนะคะมันเฮียนะคะ เอ้ยมึงไหนมันเฮียเอ้ยเฮียเสร็จมันนอนเรียบร้อย อืม หมดสิจื้อเจ้าแหละหมดสิกัดเจ้าแหละ เมบอกยังมาฟังอีก อ่ะกินด้วย นอนลงจับเองจับเอง จับเอง อ่ะจับ อ่ะกินด้วยนอนลง นอนลง เออ กินบัดนี้ <laughs> เบิ่ง ส่งมันนั่นมันยาวโพดป่ะ หืม กินดีๆลูกกินดีๆ จับใบซื่อๆไผชีเห็ดงองแงกงองแงก มันก็กินบ่ได้แหละลูกล่ะ เออ กินดีๆลูกกินดีๆ หั่นน่ะ อีหล่าอยากดิ้นอันนี้อีหล่าบ่ได้อยากเบิ่งแม่อ่านให้ก่อน กินบ่ กินบ่ มาแม่เปิดให้ อ่ะ กิน ห้ามดิ้นเด้อ จับเองก็เป็นอันนี้ว้ายเก่งแล้ว ใหญ่เป็นสาวแล้วลูกแม่จ่อยนี่เก่งแท้อันนี้บ่ แซ่บบ่ลูก กินเบิดเด้อ กินเบิดเด้อเดี๋ยวแม่สิเอากวดแม่ไปล้างเด้อ ดีๆแข็งนะ ไม่สิกายกัน เฮ้ยเป็นแม่ยิงนอนขาคันหะ มันไม่งามมันไม่งาม อยากอยู่บ่อันนี้ ดิ่นชื่อยังนี่ บ่ อีด่าเฮ็ดดิ่นชื่อยังบ่ บ่ ฮะ ไม่ได้อยากนะ อยากดิ่นแน่นี่นะ อันยิ้มนะยิ้มยิ้มยิ้มไปนะยิ้มให้ปลาลุงมึงนะยิ้มให้ปลาลุงนะอันยิ้มยิ้มยิ้ม เอออทุจ้าวะอทุจ้า ทุจ้าปลาลุงเด้อ ป้าป้าป้าบริยูลูก พ่อบุญ พ่อบุญจ้า พ่อจีห้องป้าป้า พ่อบุญจ้า ห้องอะไรห้องอะไรห้องพ่อบุญเลย หึ ป้าป้าออกไปข้างนอกปะไปโคตรหมักพริกเข้าปะลูกปะ ปะ ป้าแม่เจ๊ปะใช่แพ้เจ๊เด้ ปะปะ ปะ ไปโคตรหมักพริกปะ ไปโคตรหมักพริกเดืองัวกินปะ ปะ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อโอเคสาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อที่เขามารับชมน้องวาสนาตลอดมาเด้อป้าลุงเด้อจ้ะ ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อที่บ่กดข้ามโฆษณาของวาสนาเด้อบ่ได้เลี้ยงได้ได้ค่าแม่มแม่มเหรอ ถูจาก่อนถูจาป้าลุงก่อนนะอันยิ้มให้ป้าลุงก็ได้อันยิ้ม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 ป้าลุงก่อนจะจบแล้วอันยิ้ม โอเคโอเคอย่าไปแล้วไปแล้วอุ้ยมันคือผึ่งพึ่งอยู่แบบนี้นี่อุ้ยงามแท้อันนี้ เว้ยมันยังอันนี้เฮ็ดอึ่งครึ่งอยู่อันนี้เว้ย โอเคพี่น้องเนาะไปแล้วกลับเข้ามาสบายดีแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ